วันนี้คุณเรียนภาษาอังกฤษแล้วหรือยังคะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน หลินไพลินสำริดปรีชา คุณกำลังฟังเรียนภาษาอังกฤษกับครูหลิน podcast
สวัสดีค่ะ วันนี้เรียนภาษาอังกฤษกับครูหลินนะคะ วันนี้ใน episode ที่ 21 เราจะมาเรียนในเรื่องของคู่คำศัพท์ที่ออกเสียงเหมือนกัน นักเรียนหลายๆคนคงงงกับการออกเสียงศัพท์บางคำนะคะ เพราะว่าศัพท์บางคำเสียงเหมือนกัน ออกเสียงเหมือนกัน แต่ว่าการเขียนไม่เหมือนกันและความหมายไม่เหมือนกันเลยโดยสิ้นเชิงนะคะ ในวันนี้ครูจะมีคู่คำศัพท์สัก10คู่นะคะ มาอธิบายให้ฟังแปลให้ฟัง แล้วก็มีการยกตัวอย่างประโยคด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าในกรณีที่ใครที่ฟัง podcast อยู่นะตอนนี้นะคะ แล้วยังฟังและอาจจะยังจำไม่ได้ ถ้าหากว่านักเรียนมีเวลานะคะ ครูอยากจะกลับให้ไปเข้าไปดูใน YouTube นะคะ เพราะว่าในวันนี้ครูมี material ขึ้นให้นะคะ สามารถดูได้ว่าการสะกดคำเป็นยังไง การใช้ประโยคเป็นยังไง และความแตกต่างของคำศัพท์สองคำนั้น ของคำแต่ละคำนั้นเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคู่แรกก่อนเลยนะคะ คู่แรกนั้นก็คือคำแรกคือ flower อีกคำหนึ่งก็คือ flour เหมือนกันนะคะ ออกเสียงเหมือนกันเลยนะคะ แต่ตัวแรกเราสะกดว่า F L O W E R F L O W E R flower ตัวนี้แปลว่าดอกไม้นะคะ อีกคำหนึ่ง F L O U R F L O U R flour ตัวนี้แปลว่าแป้งนั่นเองนะคะนั้นสองคำนี้ไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวอย่างประโยคนะคะ กลับไปดูของดอกไม้ก่อน ครูให้ตัวอย่างประโยคว่า He sent me a bouquet of flowers. He sent me a bouquet of flowers. ตัวนี้ประโยคนี้บอกว่าเขาส่งช่อดอกไม้มาให้ฉันนะแต่ในขณะเดียวกันอีกคำหนึ่งนะคะ Bread is made from flour. Bread is made from flour. ตัวนี้แปลว่าอะไร บอกว่าขนมปังนั้นทำมาจากแป้งนะคะคำถัดมา คู่ถัดมานะคะคำว่า hear hear ตัวแรกสะกดว่า H E A R hear แปลว่าได้ยินนะคะตัว hear คำที่สองเราสะกดว่า H E R E here แปลว่าที่นี่นะคะ ทีนี้ตัวอย่างประโยคนะคะ ของคำตัวนี้ครูแต่งประโยคให้คำสองคำนี้มาอยู่ในประโยคเดียวกันเลย ก็จะกลายเป็น I can hear you from here อีกครั้งหนึ่งนะคะ I can hear you from here ประโยคนี้บอกว่าฉันได้ยินคุณจากตรงนี้ ในการเขียนประโยคนะคะ ครูบอกว่า I can hear you I can hear you ตัวเนี้ยเราก็ต้องตัวแรกที่เป็น hear เนี่ยเราจะต้องใช้ hear ที่แปลว่าได้ยินนะคะ hear นั่นเอง hear ข้างหลังนะคะ from here ตัวนี้คือกำลังบอกว่าตรงที่นี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็เลยแปลว่า ฉันได้ยินคุณจากตรงนี้นะคะ คู่ถัดมาคำว่า hole นะคะ hole hole ตัวแรกเราสะกดว่า h o l e hole แปลว่ารูนะคะ อีกคำหนึ่งเราสะกดว่า w h o l e whole แปลว่าทั้งหมดนะคะ ตัวนี้ต้องระวังเนาะในการใช้งานนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างประโยค hole ตัวแรกที่ครูบอกว่าแปลว่ารูนะคะ อาจจะพูดง่ายๆเลยว่าเช่น donut has a hole donut has a hole โดนัทโดนัทที่เรากินกันเนี่ย มันมีรูนะคะโดนัทมีรูนะคะ นี่จำง่ายๆเนาะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น the whole thing is a huge mistake. The whole thing is a huge mistake. The whole thing ตัวนี้ก็คือเรื่องทั้งหมด is a huge mistake แปลว่าเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ huge ก็คือใหญ่มากนะคะ mistake คือความผิดพลาด เพราะฉะนั้นประโยคนี้บอกว่า the whole thing is a huge mistake เรื่องทั้งหมดนั้นเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ คู่ถัดมานะคะคำว่า hour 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 ตัวแรกเราสะกดว่า h o u r hour h o u r hour ตัวนี้แปลว่า ชั่วโมง อีกตัวหนึ่งเราสะกดว่า o u r o u r hour ตัวนี้แปลว่าของพวกเรานะคะ ตัวอักษรเขาต่างกันแค่ตัวเดียวนะคะคำแรกที่บอกว่า hour ที่มี h o u r เนี่ย ต่อให้จะมี h อยู่ข้างหน้า แต่เราจะไม่ออกเสียงตัว h ข้างหน้า เราจะออกเป็นเสียง hour นะคะ ทีนี้ตัวอย่างประโยคของคำว่า hour ที่แปลว่าชั่วโมงก็ยกตัวอย่างเช่น He went home an hour ago. He went home an hour ago. ประโยคนี้เป็นประโยคที่เกิดขึ้นไปแล้ว เราจึงใช้คำว่า went ที่เป็น verb ช่องสองของคำว่า go นะคะ ประโยคนี้บอกว่าเขากลับบ้านไปเมื่อ1ชั่วโมงที่แล้วนะคะ ago ตัวเนี้ยก็คือเป็นการบ่งบอกถึงการใช้ประโยคแบบ past tense นั่นเองนะคะ ก็คือมันเกิดขึ้นไปแล้ว He went home an hour ago. เขากลับบ้านไปแล้ว ไปเมื่อ1ชั่วโมงที่แล้ว ถัดมา our อีกคำหนึ่งนะคะ We need some fun in our lives. We need some fun in our lives. ตัวนี้จะเป็น OUR ละ OUR แสดงถึงคำว่าของพวกเรา ประโยคนี้เลยบอกว่า พวกเราต้องมีความรื่นเริงกับชีวิตบ้างนะ life ตัวนี้สังเกตว่าจะมี s อยู่ข้างหลังทำไม our กำลังพูดถึงของพวกเรา พวกเรามีหลายคน มีมากกว่าหนึ่ง มันเป็น plural เพราะฉะนั้นคำว่า life จึงเปลี่ยนจาก fe เป็น ves จึงกลายเป็น lives นะคะ เพราะฉะนั้น we need some fun fun ตัวนี้กำลังพูดถึงความรื่นเริง we need คือพวกเราอ่ะต้องมีความรื่นเริงกับชีวิตบ้าง คู่ถัดมา คู่นี้ออกเสียงว่า night night นะคะ night ตัวแรกเราสะกดว่า K N I G H T knight K N I G H T knight ตัวนี้แปลว่าอัศวินนะ เหมือนพระเอกขี่ม้าขาว นั่นเราเรียกว่าอัศวินก็คือ knight ตัว K อยู่ข้างหน้าหลายคนถามว่า แล้วทำไมเราไม่ออกว่า knight เราจะไม่ออกแบบนี้นะคะ ตัวนี้คำนี้เราจะไม่ออกเสียงตัว K เราจะอ่านเป็น night night อีกคำหนึ่งก็คือสะกดว่า N I G H T night ตัวนี้แปลว่าตอนกลางคืน ทุกคนหลายๆคนน่าจะทราบดีอยู่แล้วนะคะ ตัวหนังสือก็คือต่างกันแค่ตัวเดียวก็คือตัว K ตัวแรกนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคของการใช้คำว่า knight ที่แปลว่าอัศวินนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย สมมติครูบอกว่า my knight is here. My knight is here. Knight ครูบอกว่าแปลว่าอัศวิน เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดประโยคนี้กำลังพูดถึงว่าอัศวินของฉันมาแล้ว สมมุติว่าเรามองว่าคุณพ่อของเราเหมือนเป็นฮีโร่เหมือนเป็นอัศวินนะคะ สมมติว่าเรากำลังแบบเครียดแล้วคุณพ่อเข้ามาให้คำปรึกษา เราก็เลยอาจจะพูดได้ว่า my knight is here เป็นการเปรียบเทียบว่าคุณพ่อนั้นของคุณพ่อของเราคืออัศวินนั่นเอง อีกคำหนึ่งอีกประโยคนึงนะคะ ก็คือคำว่า night ที่แปลว่าตอนกลางคืน ประโยคยกตัวอย่างก็คือ I had a nightmare last night. I had a nightmare last night. ประโยคนี้บอกว่าอะไร เมื่อคืนนี้ฉันฝันร้าย คำว่า I had a nightmare I had ตอนนี้บ่งบอกว่ามันคือการเกิดขึ้นไปแล้วนะคะ nightmare คือฝันร้ายนะ นักเรียนจำไว้นะ ถ้าเกิดเราบอกว่า dream dream คือความฝัน ไม่ได้พูดถึงเจาะจงว่ามันเป็น good dream หรือ bad dream แต่ส่วนใหญ่แล้ว dream เนี่ยคือ dream ที่เป็นความฝันที่ดี แต่ถ้าเกิดว่าบางคนบอกว่า เอ๊ะ แล้วคำว่าฝันร้ายเนี่ยเราจะเรียกว่าอะไร เราสามารถเรียกว่า a bad dream ก็ได้หรือเราจะเรียกว่า nightmare นะคะ เพราะฉะนั้นสองคำนี้ bad dream กับ nightmare เนี่ยสามารถใช้เหมือนกันได้นะคะ Last night คำว่า last ก็เป็นการบ่งบอกในช่วงเวลาที่มันเกิดขึ้นไปแล้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นประโยคนี้จึงเป็น past tense นั่นเองค่ะ คู่ถัดมาคำว่า made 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 ตัวแรกเราสะกดว่า M A D E made ตัวนี้แปลว่าทำหรือประดิษฐ์นะคะ อีกคำหนึ่งอ่านว่า maid เหมือนกัน แต่สะกดว่า M A I D maid ตัวนี้แปลว่าแม่บ้าน ทีนี้ตัวอย่างประโยคนะคะ ของคำว่า made ตัวแรกที่แปลว่าทำหรือประดิษฐ์ก็คือ This shirt is made from silk. This shirt is made from silk. ประโยคนี้บอกว่าเสื้อเชิ้ตตัวนี้ทำมาจากผ้าไหม made ตัวนี้กำลังพูดถึงทำมาจากนะคะทำมาแล้วกัน from คือจาก silk คือผ้าไหม this shirt ก็คือเสื้อเชิ้ตตัวนี้ เสื้อเชิ้ตตัวนี้ทำมาจากผ้าไหม This shirt is made from silk. อีกคำหนึ่งนะคะ ตัวอย่างประโยคก็คือว่า Her house has two maids. Her house has two maids. สังเกตว่า maid maid สองตัวเนี้ย ตัวหนึ่งเป็นคำนาม ตัวหนึ่งเป็นคำกริยานะคะตัวที่เป็นกริยาก็คือ made ตัวเมื่อกี้ที่เราพูดถึงไปแล้วคือ verb นะคะ มันเป็นการทำหรือว่าการประดิษฐ์นะคะเราแต่ว่าอีกคำหนึ่งที่ maid ที่แปลว่าแม่บ้านนั้นถือว่าเป็นคำนามนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกว่า her house has two maids ตัวนี้บอกว่าบ้านของเขาเนี่ยมีแม่บ้านถึง2คนด้วยกันนะคะ คู่ถัดมา male male นะคะ male ตัวแรกเราสะกดว่า M A L E male แปลว่าเพศผู้ชาย mail ตัวที่สองเราสะกดว่า M A I L mail ตัวนี้แปลว่าส่งจดหมาย หรืออีกความหมายนึงก็คือจดหมายนั่นเอง ถ้านักเรียนสังเกตว่าสมัยนี้มันจะใช้อีเมลมากกว่านะคะ อีเมลเรากำลังพูดถึง electronic mail เพราะฉะนั้นเนี่ยเมลเปล่าๆก็กำลังพูดถึงเมลที่เป็นแบบต้นแบบ traditional อ่ะแบบเป็นจดหมายเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แปลได้สองอย่างนะคะ เมลที่แปลว่าส่งจดหมายหรือเมลที่แปลว่าจดหมาย ทีนี้เรากลับไปดูประโยคตัวอย่างของ male ตัวแรกที่แปลว่าเพศผู้ชาย ครูบอกว่า her newborn infant is male. Her newborn infant is male ตัวเนี้ยอาจจะมีศัพท์ใหม่ๆขึ้นมานะคะ ประโยคนี้ทั้งประโยคเราบอกว่าทารกแรกเกิดของเขาเนี่ยเป็นเพศชาย ถ้าเกิดดูตัวประโยค newborn ตัวเนี้ยแปลว่าแรกเกิด infant ก็คือทารกนะเวลาที่เด็กเพิ่งเกิดเราเรียกว่า infant เพราะฉะนั้นพอเราบอกว่า newborn infant ก็คือทารกแรกเกิด her ก็คือของเขาผู้หญิงคนนั้น is male ก็คือเป็นเพศชาย เพราะฉะนั้นประโยคนี้เลยแปลว่า ทารกแรกเกิดของเขาเป็นเพศชาย Her newborn infant is male.
ถัดมานะคะคำว่า mail ที่แปลว่าส่งจดหมาย ในกรณีนี้ตัวอย่างประโยคก็คือว่า Could you mail this letter for me please? Could you mail this letter for me please? ประโยคนี้บอกว่ารบกวนช่วยส่งจดหมายฉบับนี้ให้ฉันหน่อยได้ไหม อันนี้ครูกำลังใช้เมลที่บอกว่าส่งจดหมายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถนำไปใช้กันได้เนาะ สังเกตว่ามันจะมีคำว่า mail กับ letter ถ้าเกิดมีคำว่า mail อยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ย เรากำลังพูดถึงว่า mail ตัวนี้ทำหน้าที่เป็น verb ซึ่งแปลว่าส่งจดหมายนะคะ คู่ถัดมา meet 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 ตัวแรกสะกดว่า M E A T meat ที่แปลว่าเนื้อสัตว์ meet ตัวที่สอง M E E T meet ที่แปลว่าเจอ พบเจอแบบนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคของคำว่า meat ที่แปลว่าเนื้อสัตว์กัน I don't like to eat meat. I prefer fish. อีกครั้งหนึ่งนะคะ I don't like to eat meat. I prefer fish. ประโยคนี้บอกว่าฉันไม่ชอบทานเนื้อสัตว์ ฉันชอบปลามากกว่า ประโยคท่อนแรกเราบอกว่า I don't like ฉันเนี่ยไม่ชอบ don't ตัวนี้เป็นตัวย่อของคำว่า do not นะคะ I do not like to eat meat. ฉันไม่ชอบทานเนื้อสัตว์ I prefer fish. Prefer ก็คือชอบนะคะ ในกรณีนี้มันมีการเปรียบเทียบมันจึงกลายเป็นว่าฉันชอบปลามากกว่านะถัดมาคำว่า meet ที่แปลว่าเจอ ตัวอย่างประโยคคือ I would like you to meet my parents. I would like you to meet my parents. ประโยคนี้บอกว่าฉันอยากให้คุณเจอพ่อแม่ของฉัน ง่ายๆเนาะตรงตัว parents ตรงนี้กำลังพูดถึงทั้งพ่อแม่นะ คู่ถัดมาคำว่า piece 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 ตัวแรกเราสะกดว่า P E A C E piece แปลว่าความสันติความสงบนะคะ piece อีกตัวหนึ่งเราสะกดว่า P I E C E piece ที่แปลว่าชิ้น ชิ้นเช่นแบบ a piece of work ชิ้นงานหนึ่งชิ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูประโยคตัวอย่างของคำว่า peace ที่แปลว่าความสันติความสงบ We live here in peace. We live here in peace. ประโยคนี้บอกว่าเราอยู่ที่นี่กันอย่างสันติ live ตัวนี้เราอ่านว่าตัว L I V E ในกรณีถ้ามันเป็นกริยาเราจะอ่านว่า live นะคะ live here ก็คือที่นี่ peace ก็คืออย่างสันติ เพราะฉะนั้น we live here in peace ก็คือเราอยู่ที่นี่กันอย่างสันติ ถัดมา piece อีกตัวหนึ่ง June gave me an orange in exchange for a piece of cake. อีกครั้งนะคะ ประโยคนี้ยาวหน่อย June gave me an orange in exchange for a piece of cake. เดี๋ยวเรามาแปลกันทีละท่อน ท่อนแรกบอกว่า June gave me an orange ตัวนี้บอกว่า June เอาส้มมาให้ฉันนะคะถัดมาคือ in exchange for a piece of cake. Exchange แปลว่าแลกเปลี่ยน เหมือนเวลาเราไปแลกเงิน เราก็เรียกว่า exchange money เหมือนกันนะคะ For a piece of cake. A piece of cake ก็คือเค้กหนึ่งชิ้นเพราะประโยคนี้กำลังบอกว่า จูนเอาส้มมาแลกกับเค้กหนึ่งชิ้นที่ฉันเอาส้มมาให้ฉันเพื่อที่จะแลกกับเค้กหนึ่งชิ้นพูดให้ชัดเจนขึ้นนะคะ คู่ถัดมานะคะ principal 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 ตัวแรกเราสะกดว่า P R I N C I P A L P R I N C I P A L principal ตัวนี้ก็คือครูใหญ่นะคะ ถัดมาอีก principle หนึ่งก็คือ P R I N C I P L E P R I N C I P L E principle ตัวนี้แปลว่าหลักการ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องจำให้ได้นะคะว่าถ้าเราไปเจอศัพท์พวกนี้แล้วสะกดแบบนี้มันคือความหมายอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกัน principle ตัวแรกที่แปลว่าครูใหญ่ ประโยคคือ My mother is the principal of this school. My mother is the principal of this school. ประโยคนี้บอกว่าแม่ของฉันเนี่ยเป็นครูใหญ่ของโรงเรียนนี้ แปลได้ตรงตัวเลยนะคะ My mother ก็คือแม่ของฉัน is the principal ก็คือเป็นคุณครูใหญ่ of this school ของโรงเรียนนี้นั่นเอง ถัดมาอีก principle หนึ่งคือแปลว่าหลักการนะคะ ตัวอย่างประโยคคือ It's against my principles to accept gifts from clients. อีกครั้งนะคะ It's against my principles to accept gifts from clients. ตัวนี้เนี่ย principle ตัวนี้อย่างที่ครูบอกคือมันแปลว่าหลักการ ประโยคนี้ทั้งประโยค แล้วเดี๋ยวเราครูค่อยมาแยกให้ทีละนิดนะคะ ประโยคนี้ทั้งประโยคบอกว่า มันผิดหลักการของฉันที่จะรับของขวัญจากบรรดาลูกค้า ท่อนแรกบอกว่า it's against my principles against คือผิดตรงกันข้ามนั่นเองนะคะ my principles ก็คือหลักการของฉัน ก็คือมันผิดหลักการของฉัน มันตรงกันข้ามกับหลักการของฉัน to accept gifts from clients accept ตัวนี้ก็คือการรับการยินยอมนะคะ A C C E P T accept gifts ตัวนี้คือของขวัญ clients ก็คือ customers clients C L I E N T S ก็จะเป็นลูกค้าหลายๆคน ประโยคนี้ทั้งประโยคก็เลยกลายแปลว่า it's against my principles to accept gifts from clients แปลว่ามันผิดหลักการของฉัน หรือว่าตรงกันข้ามกับหลักการของฉัน ที่จะรับสินค้ารับของขวัญจากบรรดาลูกค้า ทั้งหมดนั่นคือ10คู่นะคะ ก็เป็น10คู่ที่จริงๆมันยังมีคำอีกมากมายเลยที่มันออกเสียงเหมือนกันแต่สะกดไม่เหมือนกันและความหมายไม่เหมือนกัน วันนี้เอาไป10คำก่อนเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทวนกันเร็วๆนะคะว่า10คำที่เราเรียนกันไปวันนี้มีอะไรบ้าง คำแรกคือ flower F L O W E R flower แปลว่าดอกไม้ ถัดมานะคะ F L O U R flour ที่แปลว่าแป้ง H E A R hear ได้ยิน H E R E here ที่นี่ H O L E hole รู W H O L E ทั้งหมด H O U R hour ชั่วโมง O U R our ของพวกเรา K N I G H T knight อัศวิน N I G H T night ตอนกลางคืน M A D E made ทำ M A I D maid แม่บ้าน M A L E male เพศผู้ชาย M A I L mail ส่งจดหมาย M E A T meat เนื้อสัตว์ M E E T meet พบเจอ P E A C E peace ความสันติความสงบ P I E C E piece ชิ้น P R I N C I P A L principal ครูใหญ่ P R I N C I P L E principle หลักการค่ะ นั่นก็คือทั้งหมด จริงๆวันนี้เราได้ไป20คู่20คำเนาะเพราะมี10คู่นะคะก็จะอยากจะให้นักเรียนเนี่ยกลับไปลองฟังอีกครั้งนึงไปลองทวนลองจำคำศัพท์พวกนี้แล้วก็ว่ามันสะกดอย่างไรนะคะไปฝึกออกเสียงด้วยนะคะ และทีนี้ก็ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ และถ้าหากว่านักเรียนได้ฟังเรียนภาษาอังกฤษกับครูหลินนะคะมาตั้งแต่ episode แรกจนถึง episode นี้นะคะนักเรียนจะได้เรียนรู้คำศัพท์และสำนวนภาษาอังกฤษไปแล้วทั้งหมด247คำค่ะ วันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะถ้าหากว่าอย่าลืมนะคะวันนี้ครูมีการอัพใน YouTube นะคะในส่วนของ materials ของคำศัพท์วันนี้ที่เราเรียนกันไปแล้วก็ความแตกต่างของทั้งคู่รวมถึงทั้งประโยคที่ครูได้ยกตัวอย่างไปนะคะถ้านักเรียนฟัง podcast แล้วยังไม่เห็นภาพยังไงลองหาเวลากลับไปดูใน YouTube นะคะในช่อง Channel ของเรียนภาษาอังกฤษกับครูหลินนะคะโดยที่สามารถเข้าไปดูได้ใน YouTube Facebook แล้วก็ไปฟัง podcast ใน Spotify แล้วก็ Apple Podcast ได้นะคะหรือสามารถเข้าไปที่ www.krulynn.com www.krulynn.com นะคะ วันนี้หมดเวลาของครูแล้ว ครูลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ